ลูกหลานจากชุมชนสหงโรงทานแม่สุนันตราสมพงศ์ ผู้อำนวยการศักดาพรหมศรีพร้อมกับเครือญาติ ไปโรงทานนะครับกับ ถ้าพระไตรไอ ไตรไอก็แค่ หลวงตา
เลย วันนี้เอาญาติโยมที่มาบางท่าน
สายชลบุรีสายชลบุรีบางพระนะครับ ดีใจยังเลย ขอให้ชีวิตรุ่งเรือง ขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงเป็นช้างขวัญบ้านขวัญเมือง เป็นสิริมงคล กับพวกเราทุกท่าน วันนี้ได้ นำมหาทาน มาที่วัดนางกองบุญผู้
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้คุณพ่อขจร อุดมมั่นถาวรนะได้ขึ้นช้าง
อยู่ตรงไหนเนาะเอามาช่วยจัดทางให้หน่อยท่านผู้ใหญ่ ช่วยสมบัติที่อื่นนะครับช่วยกันนะครับ
ครับทางโน้น สักครู่หนึ่งคง
ได้ให้เกียรติโปรยทานด้วยวันนี้ ขอทางด้วยนะครับขอทางด้วยนะครับ
นำโดยคุณพ่อ มีทั้งนางรำทั้งเชือกช้างกับเชือกนำโดยคุณพ่อ พจรอุดมมั่นถาวรครับเป็นประธาน กับคุณแม่ระวิวรรณอุดมมั่นถาวร จบครับบรรยากาศสดๆโปรยทานจากหลังช้างเก้าเชือกณวัดหนองกันแจ่มของเรานะครับ
โปรยแล้วนะครับ
ใครดวงดี
ขอเสียงปรบมืออนุโมทนาให้เจ้าภาพใหญ่หน่อย สาธุ สาธุ สาธุ
โดยเฉพาะนางฟ้าบนหลังช้างสวยเหลือเกินวันนี้ ตัวที่ดื่มไม่ทราบว่ามีชื่อไหม พอดีไม่ได้มอง
ดินแดนตรงนี้เป็นดินแดนที่เจ้าเมืองขุขันธ์ ใช้เป็นสถานที่อาบน้ำหรือว่าส่งน้ำ ทูปหอมดอกจุดให้ท่านเลย
สเม ยัก เอวาชละสละวิสเมยักขะคันทัพนาคาติทันตา สันติเก
เฝ้าพระเห็นในทาง สุดล้ำสุด เกษตรงามเราศรัทธาน้อมนำเก้าพระองค์พระทรงศรี
ของพระองค์ผ่านสรานไทย ได้
ที่ชูชัย
ครับเรียนเชิญเลยนะครับ
สัทธาโสทีพระวันตุเตข้าพเจ้าจำนงกล่าวขอถวายเครื่องสักการะ วันทาเดพระพรหมองค์เทพเทวาทั้งหลายทั้งเทวขอจงกรุณา เชิญอภิบาล ขอให้พบพระศรีอาน อริยพุทธการเบื้องหน้า และบ้านอรุณและชาวพุทธทั้งหลาย ขอให้มั่งมีเงินทองพัสดุข้าวของเนืองนองไหลมาเทมา
สาธุ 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 ก็ให้ทุกท่านนะคะอธิษฐานจิตนะคะขอพรพระราหูนะคะขอให้หนุนดวงชะตาของลูกหลานขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรื่องร้ายๆขอให้กลับกลายเป็นดี
พิทักษ์รักษาโพยภัยอันตราย
เกิดนอนแล้วทั้งไตรเพนเกิดแล้วถวยลำก่อนว่าบูชา เขาปู่ย่าเฝ้าคุ้มครองเจ้าทุกดาวเด้อ เจอทุกสุขสุดหัวพนาหนาวบุญซอย
เราชาวพุทธได้น้อมจิตน้อมใจอยู่ในความสงบนะพนมมือไว้ระหว่างที่
อิมินาสกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ ธัมมังอภิปู นั่งที่เดิม
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
คัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมัง
โอโนชยามะ สาธุโนพันเต รับแล้ว จงกรานกฐิน ตลอดกาลนานเทอญ
นะที่อยู่ด้านนอกไม่ได้เข้ามาถวายก็พนมมืออนุโมทนาสาธุกันนะครับ ไตรรองที่สามตรงนี้จะเป็นโยมที่ คุณเหลือเพิ่มมงคลครับขอคณะเลยครับ ผู้ดูแลปกครองอยู่ทางฝ่ายตรงนี้หน่อยนะครับ
ด้วยความเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ก็ผมตั้งแต่ที่ได้มาสัมผัสกับผืนแผ่นดินณที่นี้ ผมรู้สึกมีความปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่ง และผมขอตั้งใจอย่างแรงกล้าที่จะขอสดุดีด้วยบทเพลงเพลงไทยที่ สดุดีบรรพชนของเรา ด้วยบทเพลง ขุนศึก กันสวน เส มา คุณพลผู้กล้าเชิงรบ แต่ มาพ่ายสยบความรัก อุปสรรคชีวิตลิขิตเหมือนคนเด่นตาย
ดวงใจข้าแกร่งกำแหงหานจะขอผจญหมู่มารมิยอม